ลาออกเถอะอีเพื่อความเจริญของชาติ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะกระแสออนไลน์ EP 3 สำหรับ EP นี้ก็ยังอยู่กับเรื่องเดิมๆนะครับ เป็นเรื่องที่ยังได้รับความสนใจจากประชาชนคนไทยอยู่ในขณะนี้ ก็คือเรื่องทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด แล้วเข้ามาพักในจังหวัดระยอง ก่อนจะออกไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าทำให้ประชาชนคนระยองเดือดร้อนกันไปตามๆกัน แม้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินจะออกมาขอโทษพร้อมยกมือไหว้ว่าเป็นความผิดของตนเอง แต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังไม่สามารถทำให้ชาวเน็ตเย็นลงได้ โดยเปิดเป็นหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆ จะเห็นคอมเมนต์ดุเดือดของชาวเน็ตที่มีต่อศบครวมถึงผู้นำประเทศอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และผู้บัญชาการทหารบกที่ชาวเน็ตมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็อย่างที่ทุกคนทราบว่าคอมเมนต์น่ะมันเป็นเพียงคอมเมนต์ที่ไม่มีเสียง ดังนั้นวันนี้เราอยากจะใส่เสียงให้คอมเมนต์แล้วเรามาดูกันว่ามันจะดุเดือดแค่ไหน เดี๋ยวเริ่มที่คนแรกครับ สำหรับคอมเมนต์แรกมาจากคุณเกรียงไกรสุริยะศรีวรรณโดยเขาคอมเมนต์ไว้ว่า เป็นข้าราชการเป็นผู้มีอำนาจในประเทศไทยแม่งโคตรสบายเลยผิดพลาดทางนโยบายบกพร่องทั้งทางปฏิบัติส่งผลกระทบต่อคนทั้งประเทศก็แค่กล่าวขอโทษมันง่ายไปหรือเปล่ากับอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบที่มีต่อประชาชนเพราะอย่างน้อยมันควรต้องลาออกโดนลงโทษไม่ก็ควรไปตายซะรวมถึงไอ้ผู้นำโง่ด้วย คอมเมนต์ต่อไปยาวหน่อยจากคุณขาจรทรราชลูกพระชนกจักรีเขาบอกไว้ว่า ไม่ต้องทบทวนหรอกผมแนะนำให้ลาออกเถอะครับอยู่ไปก็หนักแผ่นดินเกิดแค่นี้ผิดเต็มๆรัฐบาลฆ่าประชาชนชัดๆขืนอยู่ต่อไปอีกไม่นานประเทศไทยก็คงจะเจริญน่ะถ้ามีผู้นำควายอยู่แบบนี้พี่น้องประชาชนคนรากหญ้าอย่างผมอดตายห่ากันพอดีข้าวของก็แพงของกินของใช้ก็แพงอะไรก็ดูแพงไปหมดทุกอย่างระยะเวลา 3-4 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้ช่วยให้รัฐบาลคิดแก้ไขอะไรได้เลยหรือไงวันๆมัวทำอะไรกันอยู่ถ้าชุดนี้บริหารประเทศไม่เป็นก็ยอมให้เด็กๆรุ่นใหม่ๆรุ่นหลังๆหรือคู่แข่งมาบริหารประเทศแทนเดี๋ยวเผื่อว่าอะไรๆในอนาคตจะดีขึ้นบ้างไม่ใช่แย่ลงแย่ลงเหมือนปัจจุบันในทุกๆวันนี้ 5-6 ปีที่ผ่านมาไม่เห็นอะไรอะไรมันจะดีขึ้นเลยกลับทรุดลงหรือท่านกลัวนักศึกษาเลยจะหาเรื่องต่อเวลายืดเวลาพรกฉุกเฉินให้มันออกไปได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมไม่รู้ว่าคิดอะไรกันอยู่ผมขอแนะนำจากประชาชนคนรากหญ้าอย่างผมแนะนำให้ท่านลาออกไปครับสงสารประเทศไทยไม่ต้องมาสงสารพวกผมคนรากหญ้าก็ได้ ครับ แล้วต่อไปมาจากคุณนาโกย่าไทย เขาแสดงความเห็นไว้ว่า เหยียบหน้าเต็มๆเถอะค่ะลุงเข้มทำหาอะไรตอนนี้ตอนตัดสินใจทำอะไรทำไมไม่คิดทบทวนหลายๆรอบค่ะว่าผลเสียตามมามากน้อยแค่ไหนสงสารประเทศไทยมีผู้นำห่วยแตกไดโนเสาร์ ไป ต่อที่คอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่ามาจากคุณ Love Reader Own Book เขาคอมเมนต์ไว้ว่า งงแล้วยังจะโง่อีก VIP คือเขาเอาเงินมาให้ใช้ในประเทศใช่ไหมถึงยอมให้เข้ามาง่ายๆทั้งที่คนไทยกลัวและตื่นตัวแทบตายอยู่แต่บ้านตกงานไม่มีที่ขายของยังจะคิดโง่ๆให้คนที่ประเทศเขาระบาดกันอย่างหนักเข้ามาง่ายๆไม่เรียกว่าผู้นำโง่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อไป มาจากคุณเวีย ให้ความเห็นไว้ว่า อีคุณหมอทวีสินพูดว่าเคส9 ขวบไม่ต้องตกใจเพราะอาการน้อยมากและมาช่วงสั้นเอ้าอีตอนนั้นมึงสั่งกูกาดอย่าตกเพราะมีติดเชื้อไม่แสดงอาการพอมึงกาดตกเองเสือกมาบอกว่าไม่น่าห่วงรัฐบาลส้นตีนคนเชียร์ก็ส้นตีนคือกูไม่ได้ห่วงในเคสค่ะกูห่วงการคุมโรคของมึงแหละอีควาย เริ่มมีคำหยาบมากขึ้นสำหรับคอมเมนต์ต่อไปมาจากคุณเปียกปอนเขาให้ความเห็นไว้ว่า ชัดเจนแล้วเนาะว่าที่ผ่านมาอะไรมันดีขึ้นเพราะประชาชนเขายอมทำทุกอย่างมาโดยตลอดไม่ใช่เพราะรัฐบาลที่เลิศมาจากไหนวันนี้ก็เห็นแล้วมันยังเป็นรัฐบาลเหี้ยหน้าโง่เหมือนเดิมรัฐบาลส้นตีนคนเชียร์ก็ส้นตีน ความคิดเห็นต่อไป มาจากคุณ BBI เขาให้ความเห็นไว้ว่า ถ้าการตัดผมทรงนักเรียนมันทำให้มีระเบียบวินัยเป็นคนดีอยู่ในสังคมตอนโตได้ไอ้สองตัวเหี้ยนี่ตัดตั้งแต่เด็กก็ไม่เห็นจะมีดีเลย ครับคอมเมนต์เริ่มเดือดขึ้นมาอีกความเห็นต่อไปมาจากคุณจิมมี่เขาบอกไว้ว่า ตอนปลดล็อกเฟส 5อีหมอขู่ว่าถ้ามีคนติดเชื้อต้องมีคนรับผิดชอบต้องมีบทลงโทษรอบนี้มึงควรทำตามที่พูดนะอีสัตว์ดีแต่ขู่พวกกูที่ใส่แมสล้างมือตลอดเวลาแล้วที่5 เดือนที่ผ่านมาน่ะผลงานพวกกูไม่ใช่ผลงานมึงเลย หาคำด่าไม่เจอแล้วไปต่อกันเลย ความเห็นต่อไปจากคุณอยากมีแจฮยอนเป็นของตัวเองเขาเขียนไว้ว่า กูโกรธกูเกลียดจนไม่รู้จะพูดยังไงละยมพบาลจำไอ้เหี้ยพวกนี้ไว้ให้ดีนะลงโทษพวกมันให้สาสมพวกมึงทำให้ชีวิตหลังเรียนจบกูต้องมืดมัวความฝันของกูต้องพับเก็บเพราะมีคนอย่างพวกมึงมาบริหารประเทศ ความเห็นต่อไปจากคุณ NK เขาบอกไว้ว่า กูทนใส่หน้ากากจนหน้ากูพังสิวก็ขึ้นเป็นไหนหายไหนจะต้องเอาเงินแดกข้าวไปแบ่งซื้อแมสเพื่อนฝูงก็ไม่ได้เจอห้างก็ไม่ได้เดินหมูกระทะก็ไม่ได้แดกทุกอย่างมันกำลังจะดีแต่พอมาพังเพราะพวกมึงถึงจะมากราบตีกูก็ไม่ให้อภัยหรอกตายหาไปกูก็ไม่อโหสิกรรม คอมเมนต์ต่อไปเลยแล้วกันนะจากคุณเมเด ทำผิดขนาดนี้สมควรรับผิดชอบด้วยการลาออกแล้วนะถ้าเป็นญี่ปุ่นเกาหลีเขาคงลาออกไปนานแล้วตั้งแต่กราดยิงโคราชแล้วล่ะคนไร้สำนึกไร้ยางอายหน้าหนาหน้าทนอย่างอีแดงกับรัฐบาลน่ะเหลือจะห่วงประชาชนยิงประชาชนมันยังทำมาแล้วเลย <laughs> ความเห็นต่อไปจากคุณดาราใหญ่ระบุไว้ว่า คนไทยช่วยเหลือตัวเองมาตั้งนานเสือกมาตายเพราะรัฐบาลส้นตีนแล้วจะไปจีนมาแวะไทยทำเหี้ยอะไรเห็นประเทศกูเป็นปั๊มหรือไง แวะทำอะไร <laughs> มาเต็มจริงๆคอมเมนต์นี้ ส่วนความเห็นต่อไปมาจากคุณพรพลสิริพรเขียนไว้ว่า ทหารอียิปต์ทั้งกองทัพร่วมกับพันธมิตรอีก3ประเทศรบแพ้อิสราเอลเพียงหยิบมือแถมโดนยึดพื้นที่ฉนวนกาซาและคาบสมุทรไซนายจนต้องประกาศยอมแพ้ในสงคราม6วันแต่ทหารอียิปต์เพียงคนเดียวสามารถสร้างความชิบหายกับระบบเศรษฐกิจประเทศหนึ่งทั้งประเทศแสดงว่าผู้นำประเทศนั้นมันต้องโง่ขนาดไหน ความเห็นต่อไปจากคุณอินุองกลอยระบุไว้ว่าบางทีก็ต้องว่าคนของเราเพราะประเทศเราน่านฟ้าเราแผ่นดินเรามึงจะปล่อยเขาเข้ามาแบบไม่ควบคุมได้ไงวะก็รู้ๆโควิดข้างนอกประเทศยังรุนแรงอยู่ทั้งทหารทั้งทูตให้เกียรติแล้วเป็นยังไงความปลอดภัยของคนในประเทศไม่สำคัญใช่ไหมไอหัว บอกชาวบ้านกาดอย่าตกไปดูสิตาสีตาสายาจกใครเขาก็เชื่อไปไหนก็ใส่แมสมาหลายเดือนแต่พวกมึงกลับละหลวมเอง ความเห็นต่อไปจากคุณกูลูกพระเจ้าตากเขียนไว้ว่าจากใจนักเรียนที่โตมาในยุคของรัฐบาลชุดนี้นะอีรัฐบาลเก่งมากนะที่ทำให้เด็กคนหนึ่งรู้สึกท้อแท้หมดหวังกับประเทศตัวเองได้ขนาดนี้สักแต่กอบโกยผลประโยชน์แถมยังละโมบโลภมากแดกจนไม่รู้จักอิ่มเอาดีเข้าตัวโยนขี้ให้คนอื่นรัฐบาลหัวข่วย <sighs> แล้วความเห็นต่อไปมาจากคุณมูจูสั้นๆแต่ได้ใจความเขาเขียนไว้ว่า ลาออกเถอะอีเพื่อความเจริญของชาติ ครับนี่ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตบางส่วนที่เราคัดมาให้ชมกันยังมีอีกมากมายในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter รวมถึง YouTube เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นผ่านตามมาแล้วบ้างแล้วก็ต้องขออภัยวันนี้ขอลาไปก่อนหากมีคำพูดที่หยาบคายก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ